สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะของเล่นกัน อันแรกคืออะไรครับ นี่อันแรกคืออะไร นี่คือรถอะไรครับ รถนะคะ นี่อู้รถเยอะแยะเลย เป็นรถของเล่นนะครับ ของเด็ก อู้เต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นสติกเกอร์ เดี๋ยวแม่ติดกล่องให้นะ นี่ สติกเกอร์ติดกล่องนะคะ อู้ ครับครับ อือหือ อะไรลูก รถบึ้นบึ้นหรอ บึ้นบึ้นเยอะแยะเลยไหม เยอะแยะเลยไหมครับอืม ต่อไปเป็นอะไรครับ ต่อไปเป็นอันชิ้นนี้เป็นอะไรนะ ชิ้นนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นของแม่เองครับ ปีใหม่ซื้อของขวัญให้ตัวเอง อันนี้อะไรครับกระเป๋านะทุกคนห้าสิบเก้าบาท เอาไว้ใส่ของ น่ารักมากเลย ใช้ได้อยู่นะ ไม่ต้องเน้นของแพง เราเน้นของถูก ได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่นะใส่อยู่นะ โอเค อันนี้ของแม่ ของแม่มีชิ้นเดียวนอกนั้นของลูกหมดเลย ต่อไปอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรลูกน้องมันต้าครับ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือนก เห็นไหม มีนกด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นของเล่นนกนะคะทุกคน เอาไว้สำหรับอะไรเอ่ย นี่ เอาไว้ให้น้องฝึก ฝึกเล่นสมาธิกันนะคะทุกคน ฝึกยังไงหรอ เดี๋ยวนะแม่ขออนุญาตตั้งกล้องตรงไหนดี ไม่เห็นเราสองคนเลยเออเอาตรงนี้ดีกว่า ครับครับ อันนี้เป็นนก อันนี้เป็นนก นกอะไรครับไหนแม่ดูซิ อ่า อันนี้เป็นนกนะคะทุกคน มันจะมีแม่เหล็ก แม่เหล็ก เดี๋ยวเราเอาตัวหลอดเข้าไปในนี้นะ เอาตัวหลอดเข้าไปในนี้แล้วเราจะเอาฐานนกขึ้นมาให้เด็กเล่นได้ เล่นนะคะ อันนี้คือชิ้นหนึ่งนะคะ โอเคน้องมันตั้งที่นี่นะคะนี่ใส่ไว้ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมรถเยอะแยะเลยค่ะของนก โอเค ต่อไปเป็นอะไรครับ ต่อไป อันนี้เป็น ของใช้ในบ้าน ตัวละร้อยกว่าบาท จากโกเซลนะคะ อันนี้เอาไว้ดูเวลาที่แบบว่า เด็กไปไหน เอาไว้ดูฝุ่นบนรถหรือว่าตรง ที่มันซ่อนเด็กๆใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้ มีที่ชาร์จให้ด้วยนะ โอเค อันนี้เอาไว้สำหรับเวลาที่แบบว่า ขับรถไปไหนแล้วเด็กชอบกินขนมบนรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย หาตัวช่วย โอเค มีเครื่องดูดฝุ่น ราคาร้อยกว่าบาท มีสายชาร์จให้ด้วย แม่ไม่มีอะไรแต่ของแม่ โอเคปิดยังไม่ได้นะแม่ปิดอันนี้เอาไว้บนรถครับ ส่วนอันนี้คืออะไร น้องมอนต้าอันนี้คืออะไรครับ เนาะสนใจรถอย่างเดียวเลยตอนนี้ มีอันนี้ด้วยนะครับ อือ อันนี้คืออะไรเอ่ย เนาะ ไอเนี้ยคืออะไรอ่ะ ของอันนี้มาก นี่เป็นอุปกรณ์ใช้ในบ้าน อันนี้เป็นอาหารสำหรับ เวลาที่แบบว่าอาหารที่แบบเอาไปให้ลูกอะค่ะอันนี้ของใช้ในบ้าน ส่วนอันนี้น้ำหอมเอาไว้ดมกลิ่นในห้องน้ำเวลาเด็กอื้อ ช่วยได้มากเลย อันนี้อะไรครับ อันนี้ที่ ที่เก็บที่เก็บผ้าม่าน อันนี้ที่เก็บผ้าม่าน ส่วนอันนี้อะไรอันนี้ของแม่ อันนี้อะไรครับอันนี้คือ หวีสระผมเอาไว้มาสระผมให้แม่แล้วก็ให้เด็กได้อันนี้สระผมนะครับ น่าจะง่ายนะที่เราไม่ต้องเกา ใช้อย่างนี้ได้ เป็นหวีได้ด้วยนะลองได้ด้วย ส่วนอันนี้อะไรครับอันนี้พวงกุญแจ อันนี้เอามาใส่กุญแจรถ น่ารักมากเลย ส่วนอันนี้อะไรครับอันนี้ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดฝุ่นผ้าเช็ดมือเด็กเช็ดเช็ดฝุ่นในบ้านที่บ้านฝุ่นเยอะมากค่ะ ส่วนอันนี้อะไรครับ อันนี้คือพี่หมี พี่หมีอะไรลูก อันนี้พี่หมีสำหรับ วางมือถือแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ โอเค เราไม่เป็นไร อันนี้ ของเด็ก ที่เอา มาล้างแก้วล้างขวดอะไรแบบนี้เรามันมันมันเป็นสี ดู เล็บ ส่วนอันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่เลย อันนี้คืออุปกรณ์ทำความสะอาด เอาไว้ทำความสะอาดในห้องน้ำ เช็ดพื้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของแม่ เอาทำไมไม่เห็นน้องล่ะน้องขยับมาอีกสิลูก ดูสิ ใส่ยังไง ใช้งาน ใช้งานยังไง นี่หรอ โอเค ก็อย่างนี้ ใช่ไหมโอเค นี่นะ ไป บอกว่าสามารถดูได้ทุกซอก โกดังรถเด็ก เยอะมากเลยโอเคเสร็จแล้วนะเอาไว้ขัดพื้นแล้วก็มันปรับ ปรับน้ำให้ด้วยนะ ประโยชน์มันได้ อันนี้อะไรคะทุกคนเอ่ย อ่ะอันนี้สุดท้ายละ กล่องกล่องสุดท้ายแล้วอะไรเอ่ยมาดูกัน อันนี้อะไรครับมอนต้า น้องครับ อันนี้อะไรลูก อันนี้เขาเรียกว่า ตัวทำฟอง อันนี้แม่จะมาไว้ให้สำหรับเด็ก ใส่ในห้องน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าเวลาที่เขาอาบน้ำอ่ะ ตอนนี้อาบน้ำยากมากแม่ก็เลยหามา สามารถกดตรงนี้ได้นะคะแล้วฟองมันก็จะออกตรงนี้ มันเป็นฟอง ทำให้ อันนี้ไว้ในห้องน้ำครับลูก ใส่ยังไง เดี๋ยวแม่ต้องชาร์จต้องใส่ถ่านตรงนี้ครับ ต้องใส่ถ่าน โอเค เราจะไปติดข้างในนะ ใส่ถ่านตรงนี้นะเอา ไม่มีอันนี้ไม่มีไม่มี อ่ะนั่งลงนั่ง นี่นะคะมันมีให้ใส่ถ่านตรงนี้นะตรงนี้ใส่ถ่านแล้วเราก็เปิดแล้วเครื่องมันก็เราก็เอาน้ำยาใส่แล้วมันก็จะมีฟองพูดออกมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้แม่เคยซื้อมาให้แล้วนะครั้งหนึ่ง ต้าอันนี้แม่เคยซื้อมาให้น้องแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนั้นมันเป็นแบบ เราต้องคอยมาเปิดน้ำเอง ไม่โอเค แม่ก็เลยคิดว่าแม่ต้องเปลี่ยนแบบ ก็เลยซื้อเป็นแบบว่า อันนี้คืออันก่อนนะคะทุกคนซื้อมาแล้วก็เอามือกดแบบนี้เพื่อให้น้ำมันไหลใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้อง อันนี้มันมีถ่านอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราใส่ถ่านไป เดี๋ยวมันก็จะเวลาเราเปิดน้ำอะน้ำมันก็จะไหลเป็นฝักบัวให้เด็กเล่นน้ำได้ นี่นะ เดี๋ยวแม่จะต้องใส่ถ่านให้น้อง อันนี้นะคะฝาปิดถ่าน แล้วเราก็เอานี้จุ่มมันก็จะเป็นมอเตอร์ใช่ไหม เราก็กดได้เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยพอเราเปิดอะน้ำมันจะไหลอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปคอยอย่างเงี้ยเนี่ยอันเดิมอะที่ซื้อมาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องเอามือกดให้ฝักบัวมันมันคอยดูดน้ำให้มันไหลแต่อันนี้ไม่ต้องอันเนี้ยใส่ถ่านแล้วก็เปิดได้เลย จริงๆอะซื้ออันนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็จบนะแต่ว่า เปิดยังไงไม่รู้ประหยัดอะไรก็ไม่รู้แต่เอาจริงก็ใช้งานไม่ได้ก็ต้องซื้ออันนี้อยู่ดีโอเคเดี๋ยวอันนี้จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะคะ อันนี้อุปกรณ์สำหรับใส่เดี๋ยวแม่ปิดฝาถ่านให้น้องใส่ถ่าน โอเคหมดแล้วครับ ต่อไปมาดูเด็กเล่นละ ดู อันนี้คือรถนะ รถทั้งหมดเลย ได้มาเป็นกล่องแล้วนะคะทุกคน อันนี้กล่อง เห็นไหม เราจะโอ้โห อือเยอะเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวอุปกรณ์อื่นๆจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห เก่งมากลูก โอ้โห เก่งไหมคะ โอ้โห เก่งมาก โอ้โห เก่งมากลูก